สวัสดีตอนเย็นค่ะ ช่วงนี้เทศกาลพาป้าเที่ยวตลาดนะคะ ก็เลยถือโอกาสทำ YouTube ไปด้วยค่ะ วันนี้พี่เพนอยู่ที่ตลาดวัดแก้วซอยจรัญสามสิบห้านะคะ ตลาดใหญ่มากค่ะ ตลาดนี้ พาป้ามาเซฮัลโหลด้วย <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวง่ายบายใจนะคะ เป็นอีกหนึ่งตลาดนะคะ ที่พี่เพนมาบ่อย แล้วก็อยู่ใกล้บ้าน แล้วก็มีของให้ช็อปเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นของกินเสื้อผ้า แล้วโดยเฉพาะมือสองนะคะ แล้วก็เป็นตลาดพระที่ใหญ่ด้วยอีกตลาดหนึ่ง
ที่อร่อยทั้งตัวเลย ขายของโอ้
ขนมจีบต้มค่ะ จ้า หมูหมูเด้งเน้นๆใหญ่ๆเลย ชื่อขนมจีบม่าไหม
หากินได้แล้วนะ ครับผม
นะคะ เพิ่งจะดูเมื่อกี้
ก็พอดีกับไส้นะ
ป้า เก็บพริกป่นยี่สิบข้าวคั่วถุงหนึ่ง
น้ำอ้อยหนีบกันสดๆก็มีนะคะ ตลาดวัดแก้วค่ะ ขวดละยี่สิบ สิบบาทเองค่ะ ละยี่สิบเหรอคะ
จ้าชิ้นใหญ่ทางโน้นน่ะสามสิบ
ของหนูของหนู
นี่สามอันเนี่ย
นี่ไม่ต้องไปถึงทะเลเลยนะคะ วัดแก้วมีทุกอย่าง หอยลายปลาหมึก กุ้งสดๆเลยค่ะ ไม่ต้องไปถึงมหาชัยก็มีของสดๆให้ ปลาน้ำจืดก็มีนะคะ ปลากระพงตัวใหญ่ๆ
เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบบาท
ทำกันสดๆในตลาดเลยนะคะ ขนมนางเล็กหรือข้าวแตนน้ำแตงโมนะคะ เลือกได้ลูกละสองบาทค่ะ ลูกชุบ
เล็กเท่าไหร่ใหญ่เท่าไหร่
ค่ะ อันเล็ก คู่ละห้าสิบค่ะ ถ้าตัวเดียวสามสิบ
ตลาดสามารถเข้าได้หลายทางนะคะ มาจากทางตลิ่งชันก็ได้ หรือว่าใครที่มาเส้นพรานนกกาญจนา อยู่ก่อนข้ามสะพานไปแยกพรานนกหน่อยนึงค่ะ เข้ามาประมาณร้อยเมตรก็ถึงตลาดแล้วนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งตลาดนะคะ ตลาดวัดแก้ว ซอยจรัญสามสิบห้า แถว ย่านจรัญสนิทวงศ์มาช็อปที่นี่ได้เลยนะคะ รับรองได้ของติดไม้ติดมือเป็นแน่นอน ตลาดจะมีอาทิตย์ละสามวันก็คือวันอังคาร วันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่ประมาณบ่ายสองโมงก็มากันได้แล้วค่ะ แต่ก็จะร้อนหน่อย เชิญนะคะ พี่เพนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติชมพี่เพนได้นะคะ พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ